ใช้ใครไม่ใช้ใช้หลวงลำพองแม่จ๋ายายจ๋า เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มึงบ่นเหี้ยอะไรบ่นอะไรมึงบ่นอะไร
คุยกับแม่ซื้อ
กูได้ยินไงกูได้ยินไง
หูดี
ลิเกปอกปากข้างกูไม่ได้ยิน
ข้าไว้ใจเจ้ามากที่สุด
พระเจ้าค่ะ
เร่งเดินทางถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืน
และเสแสแกะมารยาไอ้แกะมารยาข้าปวดท้อง น้ำตาใสๆออกไหลนอง ไอ้ทองเอ้ยกระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะกระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ตอนเพชรเอาอีกแล้ว
ทำไม
เอาอีกแล้วพี่มึงเอาอีกแล้ว
ทำไม
กูไม่ได้บวช
พี่ไปร้องอย่างกับจะบวชนาค
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไร
ปวดท้องอ่ะ
เดี๋ยว
ปวดท้องโอ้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 
หลว งตั้งสตินะหลวงนะหลวงบอกปวดเลยนะ
ปวดท้อง
แล้วมึงกุมไข่น้ำป้ามึงเหรอ
ปวดท้อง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 
ท้องอยู่นี่ ท้อง ปวดท้องก็ปวดท้อง
เออ
หายแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อยัง
โอ้ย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 
เป็นอะไร
กูปวดหัว
ปวดหัว
เออ
แล้วปวดหัวมึงกุมท้องน้ำป้ามึงเหรอ
อ๋อเหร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 อ
หัวอยู่นี่
เออเออ
พวงทรงได้โปรดตัดหัวมันเลยพี่ค่ะ
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยมันแกล้ง
รู้ได้ไงว่าเขาแกล้ง
เมื่อกี้คนเล่าเรื่องเล่ามันฟังผมฉันได้ยิน
เราอะ
ได้ยิน
บอกให้มันแกล้ง
รู้ดีกว่าเรื่องเขาอีก จะไป
เก้ากระหม่อมปวดท้องพระเจ้าค่ะปัจจุบันทันด่วนเก้ากระหม่อมไอ้หลวงลำพองไปไม่ได้พุทธิเจ้าค่ะ
เป็นอะไร อ้าว
สงสารกระหม่อมเถิดยังโสดปวดท้องอย่างนี้ถ้าไปกลางทางไม่มีใครดูแลเก้ากระหม่อมกระหม่อมคงทำภารกิจของพระองค์รับพระกุมารไม่สำเร็จดอกพระเจ้าค่ะ
อ่ะ ถ้าในเมื่อ จะปวดท้อง โดยไม่ได้ตั้งใจ ในยามที่ข้าใช้เจ้า ไม่เป็นไร ไปพักผ่อนซะ ไปหายแล้วค่อยขึ้นเฝ้าข้าได้
ถ้าเช่นนั้นแล้วให้เก้ากระหม่อมไปพักผ่อนคืนนี้
หายแล้วเหรอหายแล้วเหรอ
ยัง ถ้าให้เก้ากระหม่อมไปพักผ่อนคืนนี้พ่อหัวหน้าเตรียมหลีให้เก้ากระหม่อม
ไอ้ยิบเผยมึงก็จะไปตลอดเลยเหรอ
เตรียมบุหรี่ให้กูสองตัว
พอกูเห็นทำงี้กูนึกไปสองครั้ง
ฮะ สองครั้งนั้นไม่ได้ไปครั้งเดียวนะอาร์ตเข้าไป
อาร์ตมึงไปมาแล้วเหรอ
ต้องถามอาร์ตผชช
โอ้โหผอจชคืออะไร
ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
ถ้าฉะนั้นแล้วเก้ากระหม่อมขอลาลักพักราชการสัก7 วันพระเจ้าค่ะ
ข้าอนุญาตหายเมื่อไหร่แล้วค่อยขึ้นเฝ้า
บังคมลาพระเจ้าค่ะ
องค์กษัตริย์หมีภูจะเอายังไงต่อพี่คะ
เฮ้ย รู้ได้ไงหมีภู
เห็นมีปาก
ดูสิ ใช้คนหน้าตาไม่ดีไปรับพระกุมัน พระกุมันจะได้ไม่ชอบ กับปวดท้อง และเหลือคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
แม่ เจ้ามึงพูดเนี่ยครับชมกูตลอด
แล้วคิดดู สอนเพชรมันหล่อขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดว่า ไปเจอกับพระกุมันล่ะ ไม่ได้ เราต้องมีกฎ สอนเพชร
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
ข้าคงจะไม่เห็นใครนอกจากท่าน ที่จะเดินทางไปรับพระกุมัน เจ้าทำได้หรือไม่
ก็กระหม่อมขอครั้นอาสาน้อมรับพระบัญชาของพระองค์ท่านพะยะค่ะ
แต่ว่าการไปรับพระกุมันนั้น เจ้าต้องจำกฎของข้าให้ได้3 ข้อถ้าขัดขืนมีโทษถึงประหารชีวิต
รับด้วยเกล้า
มึงจำให้แม่นเลยนะ
กฎข้อ 1ห้ามมองหน้า ข้อ 2จงอย่า หยุดยั้ง ห้าม พักค้างแรม กลางทาง ข้อ 3จงระวัง เอาไว้ ห้ามคิดก่อกรรม ทำที่ก่อ แต่ต้อง พระวอง ระกาย ขอให้เจ้าโชคดี
บทบาทการแสดงของพระเอกทองหยอดยุทธยาท่านผู้ชมครับ
กล้าว น้อมคำนับรับจำนง ทำตามประสงค์ ทรงสั่ง
ขุนพลขอนเพชรน้อมรับสายเก้าครับผู้ชมครับ
กล้าวน้อมคำนับนี่จะไปรับจอมนาง ประกับเวียงวัง ตั้งไว้ ร้องแล้วรีบหาย จำใส่หัวแม้นเรา แต่ตัว คือตาย
กฎ 3 ข้อ
ไปกับกูไม่ต้องกลัว
กฎ3ข้อที่องค์กษัตริย์เทพเทพีทรงตั้งเอาไว้ให้แก่พระกุมารศรีสุภักดิ์ และฉากนี้ จะนำพาท่านผู้ชมณสถาน ลานวัดรางจระเข้ พบและสัมผัสกับ พระเอก ราชการ พระเอกหมอทำขวัญ ยอดขวัญกระตันยูท่านผู้ชมครับ รับบทบาทเป็นองค์จตุรงค์ทรงชัย พระราชบิดาของฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์ติดตามมาด้วย นางเอกพื้นที่แถวท้องถิ่น ของอำเภอเสนาท่านผู้ชมครับ ลูกสาวของคุณยายคุณย่า พบกันแล้ว กับนางเอก น้องปุ๊ฉัตรดาวสาวบ้านแพน ในชุดสีเหลืองท่านผู้ชมครับ ตัดมาใหม่ เป็นหนี้มาใหม่หมาดๆท่านผู้ชมครับ ชมการร้องราชนิเกริงจากพระเอกยอดขวัญกระตันยูและนางเอกคู่ขวัญ ลิเกสวยลูกทุ่งสาวฉัตรดาวสาวบ้านแพนครับ การแสดงของน้องแพรวขวัญกมลยินดีต้อนรับยินรับใช้อารมณ์คณะเจ้าภาพทุกท่านขอนำบัตรเบอร์โทรคนละใบหลังเวทีครับ
นาที ถิ่น แผ่นดินสถาน องค์จอมราชันยิ่งใหญ่ พระมี หลักธรรม เป็นน้ำพระทัย ประชาทั้งหลายสุขล้น
ประหนึ่งเคียงคู่ อยู่ข้าง ในเวียงวัง ราชวัง พระเป็นเมียเอกร่วม อาจอยู่ในปราสาทไม่สับสน
ดูแล ประชา ข้า นี้ไม่ เคยแน่นี้ไปไหน หวังเพียงประชาสุขสบาย ดังน้ำพระทัย เปี่ยมล้น ดูแล ประชากันอย่างดี ในนามองค์ศรี โสพล
เป็นเวลาเดียวกันที่พระราชธิดาศรีสุภักดิ์และพระราชกนิษฐากราบขึ้นเฝ้าต่อพระราชบิดาและมารดาท่านผู้ชมครับ บทการแสดงจากนางเอกน้องนุกและนางเอกน้องเพลงพัดสอนครับ
หม่อมฉันศรีสุภา
พยกเอง
กราบพระบาทเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยเพคะ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับที่มอบมาให้กับนางเอกน้องปุ๊ชดาวสาวบ้านแพงนะครับ
เจริญสุขทั้งสองเถิด การขึ้นเฝ้าครั้งนี้ พระพักของศรีสุภักดิ์ ไม่ค่อยจะสู้ดี
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนกับศรีสุรางเลย มีอะไรหรือเปล่า
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันศรีสุภา กังวลเรื่องพระคู่มั่นนะสิเพคะ ถ้าถามความสมัครใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อยากแต่งงานเลยเพคะ
ศรีสุภักดิ์เจ้าเอ๋ย ดังคำมั่นสัญญาที่ว่าเอาไว้ สัญญาก็คือสัญญา เอาเถิดหน้าถึงแม้เราจะไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตา
รับรางวัล
แต่พ่ออยากให้เจ้า ไม่คิดในการที่ดีซะก่อน
ด้านข้างด้วยนะครับ คุณแม่ให้รางวัลด้านไหนเอ่ย ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรางวัลให้กับพระเอกยอดขวัญกตัญญูนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับรางวัลขอให้ร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวยนะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไม่โรคมีภัยนะคิดอะไรสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินไหลมาเทมา
พอแล้ว กูไม่รู้แล้วใครมายืนกูก็ดุ่มมาก่อนเลย
กู
ไม่รู้ว่าจะให้ใครนี่
สะบัดหันหลังไม่มองหน้ากูเลยอะ
นั่งหลังไปเลย
ฮะ
นั่งหลังเลยเดี๋ยวจะคุยกับเจ้าเอง
มึงบ้ามึงคุยเองได้รู้เรื่องหรือเปล่า
ได้
ให้กูนั่งหลังเลย
นั่งหลังเลยครับนั่งหลังเลยฮะ
โอเค โอเค โอเค
เฮ้ยโอ้โหขอได้ชะ
ทำไม
มึงอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวก็มาด้วยกันไอ้สอนเพชรมึงบอกว่าไง
นั่งข้างหลัง
ก็นี่ไงกูนั่งหลังกูไม่นั่งตูดมึงเมื่อไหร่
นั่งข้างหลังนี่นั่งข้างๆนี่ขยับออกมาหน่อยเนี่ย
คือว่านั่งข้างหลังหมายความว่านั่งข้างๆอ่ะโอเค
ไม่ใช่ข้างตัวนะ
ฮะ
ให้นั่งข้างๆฮะ
ไม่ใช่ข้างเอาตรงนี้ตรงนี้
นั่งข้างๆฮะ
ตรงนี้ตรงเนี้ย
เรามาดูกันครับ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ท่านข้าพเจ้าเป็นราชทูตลิ้นทองได้รับอาสาจากองค์เทพเทพินให้มารับตัวพระคุมันกลับคืนสู่พื้นแผ่นดินพระยะค่ะ
เจริญสุขจงเป็นของเจ้าเถิดราชทูต แต่การขึ้นเฝ้าเราครั้งนี้เหตุไฉนใดกันเล่าถึงไม่เงยหน้า
ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งมา จากองค์เทพเทพิน ห้ามมองสิ่งใดนอกจากกองเกียรติยศ ข้าพเจ้าจึงได้ครั้นอาสามารับตัวฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์พะยะค่ะ
แต่ณแผ่นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินของเราเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งท่านให้ท่านก้มหน้าหรือเงยหน้าได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นคำสั่งของเราสองคน สั่งให้ท่านเงยหน้าขึ้นมองพวกเรา
ขอพระทัยพะยะค่ะ
พระราชาและพระราชินีสั่งให้คุณพลเพชรเงยหน้ามอง และแล้วคุณพลสอนเพชรก็เงยหน้าขึ้นมามองท่านผู้ชมครับ
ถวายพระโคมพะยะค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
หน้าตาก็ดีอยู่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านบอกว่าอยากจะมารับพระคู่มั่น
พะยะค่ะ
เราก็จะให้เจ้ารับคู่มั่นไป ก่อนที่จะรับคู่มั่นนั้น รู้จักแล้วหรือยัง
ยังพะยะค่ะ
ถ้ายังไม่รู้จัก เราจะขอแนะนำให้รู้จักกันแล้วกัน ที่อยู่ทางมหาด้านขวาของเรา คือองค์หญิง ศรีสุภา
สายตาคุณพลสอนเพชรมองศรีสุภักดิ์แบบชายเจ้าชู้ ผู้หญิงสวย ก็เป็นสิ่งที่หมายปองของชาย คุณพลสอนเพชรนั้นคงลืมไปกระมังว่า เป็นคำสั่งของผู้ชงราชาเทพเทพินนะผู้ชมครับ
ไม่ถูกใจ
นี่วันหลังมึงเป็นสอนเพชรเองไหม
สัญญา
ทำไม
ฮะ
เขาบอกว่าเจอ
ไม่ต้องหากูมาก็ได้
เผื่อวันไหนกูลืมก่อนไงกูลืม
สายตาของสอนเพชรมองเจ้าชู้กับศรีสุภักดิ์เสียแล้วท่านผู้ชมครับ
ผู้สวยจัด นี่หรือสาวจังหวัดพิจิตร
และศรีสุภักดิ์ก็มีใจต่อสอนเพชรเช่นเดียวกันครับ
อาลดินอยากชิด เชิดชาย
ถึงข้อ
ไอ้ดินเสียด้วยโถใครจะช่วยไม่ได้ อาลดินเสียด้วย ใครก็ช่วยไม่ได้ มองหน้า สามไว้ตาหวาน
มาเดี๋ยวเอาเนื้อเอาเนื้อ นะเนื้อ
ตกใจไงเขาสวย
ไม่ได้กูอยากเห็นเนื้อไง
สวยจริง การดาถูกใจเจ้าอาลดินอยากชวนมา อยู่กิน ด้วยกัน
แน่
บทบาทการแสดงจากนางเอกน้องนุกนันทวันครับทายาทของนางเอกชวีวันแห่งเมืองพิจิตรหรือจิ้งจกขาวลูกสาวยอดธงนะผู้ชมครับ
เมื่อพบหน้า ชายหนุ่ม ให้ร้อยรุม อุราง ช่างแปลกใจนัก หนักหนา เมื่อยามมองหน้า เขานั้น ต้องมา หวั่นไหว ใจ ผวา นางเอกเมืองชั
นี่แหละครับ
ละวัน
ท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าเป็นบุญพลามีชะตาต่อกันคุณบอลสอนเพชรและศรีสุภักดิ์เริ่มชอบกันซะแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เห็นสีจันทรา คาดนึกรัก สีโสภณ
เอ้ยโอ้โห
ใครเอาตัวนี้ไปเก็บที
ว่างไม่ได้เลย
เอาถ่านออกได้ไหมมึงเนี่ย
ก็เห็นเจ้าเขาเหมือนเขาจะเลิกกันยังไงก็ไม่รู้
เขาไม่เลิกหรอก ขอเดชะพระองค์ท่าน
ทำไม
ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งจากองค์เทพเทพิน เมื่อถึงวันให้เดินทางกลับวันถึงคืนให้กลับคืนข้าพเจ้าจึงขอครั้นอาสา พาตัวฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์กลับคืนสู่ผืนแผ่นดินพะยะค่ะ
สอนเพชรเจ้าเอ๋ย ศรีสุภักดิ์เปรียบเสมือนดวงใจของเรา ตอนนี้ อีกไม่กี่เพลาก็ต้องสยุมพรแล้วสินะ เราขอฝากศรีสุภักดิ์ไปด้วยเจ้ากันแล้วกัน เราให้คำมั่นสัญญาอีก7 ราตรี ช่วยไปบอกองค์จอมกษัตริย์ว่าเราจะตามไป
หม่อมฉันกราบพระบาทเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยเพคะ
ลูกหญิง ดูแลตัวเองให้ดีนะ วันใดที่แต่งงาน จงกลับมาหาแม่ด้วยนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็มาเช่นกันนะเพคะรักษาพระวรกายด้วยนะเพคะพระพี่นาง
เลิกทำหน้าเศร้า คิดถึงบ้านก็กลับมาบ้านบ้างนะลูก
ว่าเอาไปทั้งคู่เลยดีกว่า
ฝ่ายหญิงพะยะค่ะเรียกเดินทางแม่ข้าพเจ้าจะมีความผิดติดตัวได้ เชิญเสด็จพะยะค่ะ อารมณ์ตะเริดเกิดความรัก เข้า มาปักใจนี้ ความเอ่ยโอ้ความรักมันพิทักษ์ใจเท่าที่มี จะรักเธอคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว กันเลยนี่แม้นตัวตายอะไรจะเกิด
ทำไม
เชื่อกันเถิดในใจ ผมมี
เขาบอกว่า
ว่าเงาหัวมึงไม่ค่อยมีแล้วนะ
เฮ้ยคุณไม่ใช่เจ้าชู้
อย่าไปสนใจเจ้า
ทำตามหน้าที่ไปแล้ว
ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษแต่พิษรักนี้เกิดขึ้นระหว่าง คุณบนสอนเพชรและศรีสุภักดิ์ซะแล้วครับท่านผู้ชมครับ เราสมมุติณ โรงลิเกนี้เป็นกลางป่าพนาไพรศรีสุภักดิ์นั้นเป็นหญิงทานแรงลมทานแรงแสงแดดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เธอขาอ่อนแล้วก็นั่งลงครับท่านผู้ชมครับ
ฝ่ายหญิง
อะไร
ฟ้าหญิงจะหยุดพักแบบนี้ไม่ได้ หากแม้ฟ้าหญิงหยุดพักข้าพเจ้าเองจะมีโทษติดตัว
สอนเพชรสอนเพชรก็รู้นี่หนทางที่เราเดินมาก็ตั้งไกลแล้วหญิงเมื่อหญิงขอพักสัก5 นาทีนะ
งั้นขอเวลาสักครู่หนึ่ง
ไอ้สอนเพชร
ไอ้เจียว
มึงมานี่มึงมานี่เลย
มึงจะ
เมื่อกี้ที่คำสั่งข้อแรก
ถูกต้อง
มึงมองหน้า
แล้วจะให้เราทำไงเล่า
ก็นั่นก็ผิดกฎแล้วหนึ่งข้อกูขมวดไปฟ้องเจ้าแล้ว
มึงจะขมวดทำไมมากับกูแทนที่จะช่วยกัน
จะช่วยได้ไงนี่ข้อสองอีกนะข้อสองแพ้แล้ว อ๋อ
หมายความว่ามึงจะไม่ช่วยกูจะขมวดไปให้บอกพระองค์ท่านถ้างั้นกูจะตัดค่าตัวมึง
มึงตัดค่าตัวกูคุณพระช่วย เดี๋ยว ไอ้ยิ้มหายแค่เหลือก็ไม่เหลือมึงยังจะตัดอีกเหรอ
นี่ฟ้าหญิงเขาเป็นผู้หญิงและจู่ๆจะให้มาเดินแบบเราเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้
ก็ถูกของเองแต่เองรีบๆเร่งเข้าไปเดี๋ยวจะสวยกันหมด
ก็ได้
เออไหม
ฟ้าหญิงอยากเหวยอะไรไหมพะยะค่ะ
หญิงเหนื่อยหญิงขอนั่งพักก่อนนะสอนเพชร
ข้าพเจ้าขออนุญาตนะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ณระหว่างกลางทางนี้
เออ
ก็เห็นมีเพียงแค่ว่า
มึงก็จะนั่ง
สิงสาราสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมด ฟ้าหญิงพักเหนื่อยสักครู่หนึ่งแม่
องค์หญิง
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ทางที่ดีองค์หญิงรีบเสด็จดีกว่า
ฝ่าหญิงขยับมาทางนี้อย่าไปไว้ใจมันมันน่ากลัวอยู่กับพี่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้โห
แหม
นี่
ไอ้พวกยิ้มเล็กยิ้มน้อยเนี่ยอันตรายใช่ไหม
เสือป่าจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
จระเข้นะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟ้าหญิง ก็กระหม่อมให้ฟ้าหญิงพักพระวรกายก็ได้ แต่ว่าเพียงแค่ชั่วยามเดียวแป๊บเดียวเท่านั้น
จ้าหญิงรู้แล้วนะ นี่ก็หญิงก็หายเมื่อยแล้วนะ
ร้อนหรือเปล่า
งั้น ขอบคุณมากจ้าหญิงว่าหญิงก็หายเมื่อยแล้ว
ไป
งั้นเราเดินทางต่อเถอะนะ
เชิญฟ้าหญิงเสร็จดีกว่าพี่ค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยว มึงเชื่อกูไหม
ทำไม
เขาให้ท่ามึงเชื่อไหม
เขาสะดุดล้ม
ล้มเนี่ยกูเห็นตรงใจอ่ะ
เขาสะดุดล้มฟ้าหญิงเป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
หญิงไม่เป็นอะไรหรอกจ้า
แม่ไม่เป็นอะไรเชิญฟ้าหญิงเสร็จดีกว่าพะยะค่ะ
แหมอายเดี๋ยวอายก็หัวขาดนะมึงไป
รับท่านผู้ชมครับ ขุนพลสอนเพชรนั้นยังมีกฎ3ข้อภายในใจอยู่หรือไม่ย้อนยาวมาถึง ท้องพระโรงหลวงขององค์กษัตริย์เทพเทพินครับรับบทบาทการแสดงโดยพระเอกขนมหวานทองหยอดอยุธยาท่านผู้ชมครับ
พง
ก็ทุกวัน
สวยแล้วสวยแล้ว
เป็นเวลาเดียวกันที่ขุนพลสอนเพชร พาฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์พระคู่มั่น ขึ้นเฝ้า
เอาตามที่เคยนัดเอาไว้นะ
ต่อหน้าท้องพระโรงหลวงขององค์กษัตริย์เทพเทพินแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คงไม่ทันแล้วเอางี้ตัดขาหมาแทนแขนตัวเองไปก่อนไหม
เฮ้ย มัน
งั้นแอบแอบนะแอบแอบไว้นะ
ขอเดชะพระองค์ท่านเอาจะ ไม่เป็นแขนก่อนเลย
เป็นขาไม่ทันแล้ว
ทันนี่
ทันเลย
เออ
เฮ้ยเราไม่บอกผมประธานโทษ
ไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่มีแขน
วันเนี่ยไม่มึงก็กูที่ผิด
นั่งดีๆนะนั่งดีๆ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
อะโธ่ มึงสอบไม่ดีเลยวะ
ฮะทางไหนแขนนี้ใช่ไหม
เออ เออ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 เฮ้ยอ๋อ
ฮะ
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออเอาบี้ให้ตายแล้วเอา
ใช่ไหมไม่คัน
บี้สาสมใจไป
ยังไม่คันเหรอ
ยัง
อ๋อโอเค
นี่นั่ง
ไม่แขนมันสั้นไงวะ
นั่ง มัน
เอาไว้ข้างนอกเอาไว้ข้างนอกเออไว้ข้างนอก
ไป ข้างนั้น ข้างๆสิเอ
โอเค
อ
โอ้ไม่ได้แล้วกูไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยไว้ใจได้ที่ไหนแล้ว
ทำไม
เจ้าแม่งหยิก เดี๋ยวกระดานอะไรเนี่ย
เร็วๆเข้า
เอาโอเค
ขอเดชะพระองค์ท่านเรียบร้อยดีใช่ไหมพระยะค่ะ
เรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม
ทางข้าพเจ้าก็เรียบร้อยดีตอนนี้ข้าพเจ้าเองได้พาตัวฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์กลับมาคืนสู่เขตพระราชฐานแล้วพะยะค่ะ
ข้าอยากรู้นักว่าเจ้าสอนเพชรเอ่ย
พะยะค่ะ
พระคู่มั่นของข้าศรีสุภักดิ์นั้น
เดี๋ยวสีพักทำไงวะ
ฮะ สีสุภักดิ์
สีงี้ได้ไหม
สี ไม่มันสีซอแล้ว
ไม่ได้เหรอแล้วสีไง
สีสุภักดิ์
ได้สีสุภักดิ์
อันนั้นไม่เรียกสี
อันนั้นเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าสาว
พูดเต้นอ้าปาก
สาวอะไรสาวอะไรเออ
โอเค
สาวไส้
โอ้สาวไส้กากิน สีนี่สีสี
เออ พระคุมันศรีสุภักดิ์ข้า
พะยะค่ะ
อยู่ทางด้านไหน
อยู่ทางพระหัตถ์ขวาของพระองค์ท่านพะยะค่ะ
เกินหน้าเกินตา คอยทำบท <laughs> ยังไม่เกาหัว ยัง <laughs> โอ้แม่ มะขาม ฝักดกแงว
ทำไม
ฝักดกฝักดก
ฝักดกฝักดกอยู่นู่นนะ
เออฝักดก โอ้แม่มะขามฝักดก มาอยู่นคร นายก เออ บ้านอยู่นครนายก เขาลือกัน ว่าหวาน ให้พี่ มันก็หวานเกินไปนะ เขาลือกัน ว่าหวาน ให้พี่ได้ชิม สักข้
ข้อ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 
อไหนนะ ให้พี่ได้ชิม สักข้อ คงหวานคอ ไปนานโอ้ย
หม่อมฉันสีสุ
ช่างสวยหยดย้อย ยัง
ว่าอย่าลองเยอะดิ บทไม่มีอย่าลอง
โอ้
หม่อมฉันศรีสุภากราบพระบาทพระองค์ด้วยเพคะ
สีสุภักดิ์เจ้าช่างงามเหลือเกิน
งามทำไงงามทำไงงามกับงามกับงามนี่เหมือนกันไหม
งาม งามงามคนละอย่างกันงาม
งามงาม
งามมันคนละอย่างกันนะ
เหรอ
มันคนละความหมาย
งามนี่คือหนังสติ๊ก
งามดีกว่าไหม
แล้ว งามงามงาม
งามนี่คืองามดอกไม้งามงาม
อ๋อดอกไม้งามแบบนี้แล้วถ้าเกิดงามอ่ะงามงาม
งามมัน จะเป็นแฉกๆหน่อยนะงาม
แฉกๆอ๋อเขาเรียกว่างาม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พวกตดเหรอ ไม่เอาดิ
มึงรู้ดีอีกแล้ว
หม่อมฉันอยู่ข้างหลังอะ
วันนี้เผลอกินส้มตำไปหน่อยนึงอะ
ไม่ใช่พระองค์แล้วแหละ
ใครวะ
เพราะลมมันพัดมาทางนี้
ไอ้
กูเองจบเรื่องเงียบ
สีสุภักดิ์
เพคะ
เจ้าช่างงามนัก ไม่เสียเวลาที่พี่รอคอย แต่ การเดินทางเจ้าคงจะเหนื่อย พี่ขอคุยกับทหารของพี่สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
เพคะเจ้าพี่
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
สอนเพชร
พระยาค่ะ
เจ้าทำงานได้ดี ข้าพเจ้าชื่นชอบ และชื่นชมในผลงานของเจ้า แต่อย่าลืมนะกฎทั้ง3ข้อ ข้อแรก ห้ามมองหน้า ข้าถามเจ้าหน่อย
พระยาค่ะ
เจ้ามองหน้าหรือเปล่า
คือ
มองหรือเปล่า
คือ
มองไหม
มองพระยาค่ะ
เฮ้ยไอ้บัดซบไอ้ ถูกต้อง นี่ ทำไมจะมองหน้า
ขอเดชะพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเดินทางเข้าสู่เมืองพระคุมันศรีสุภักดิ์ โดยที่ข้าพเจ้าไม่รู้มาก่อนว่าศรีสุภักดิ์นี้ สิริโฉมจะเป็นไปอย่างไร หากแม้ข้าพเจ้านำตัวมาผิด ก็คงจะทำให้พระองค์ท่านทรงพิโรธโกรธข้าพเจ้าได้พะยะค่ะ
เหตุผลมันน่าฟัง ข้าให้อภัย
ขอพระทัยพะยะค่ะ
แต่กฎข้อที่สองมีว่าอย่างไรวะ
ห้ามพักค้างแรมที่ไหนพะยะค่ะ
แล้วมึงได้แวะหรือเปล่า
คือ
แวะไหม แวะไหม
แวะพะยะค่ะ
ว่าไอ้บัตรต้องไป มึงมาทำไมฮะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเป็นชายชาตรี สองแผ่นดินต่างก็อยู่กันไกลโข ศรีสุภักดิ์เป็นหญิง จะมีแรงมีกำลัง เดินให้ถึงวันกับวันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นว่าศรีสุภักดิ์เรี่ยวแรงอ่อนล้าลงก็จึงทำการให้ฟ้าหญิงศรีสุภักดิ์ได้พักพระวรกายพะยะค่ะ
เหตุผลมึงน่าฟัง เอาละ กฎข้อที่สองกูจะให้อภัย
ขอพระทัยพะยะค่ะ
และกฎข้อที่สาม มีว่าอย่างเอ้ย
ไอ้บัตรซับ ยังเหรอ
ยัง อย่าพึ่ง
ยังนะ
กฎข้อที่สามมีว่าอย่างไร
ห้ามถูกพระวรกายพะยะค่ะ
และเองถูกไหม ถูกไหม
ถูกพะยะค่ะ
ถูก ไอ้บัตรซบไอ้ก็ ยังไม่ทัน มึงตบ
สรุปเขาทุบหรือเขาเกา
เขาทุบ
ไอ้เหี้ยคนนั้นสึกมันเล่าข้างๆกูเกาเกา
แบบนี้ มึง
ทุบนะ
ไอ้บัตรซบนี่ มึงผิดหลายครั้งหลายคราว มึงต้องโดนกูลงโทษ
เจ้าพี่แขนขาด
ผมยืนตะลึงมึงไม่ต้องแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
เขารู้หมดแล้ว
นึกว่ายังไม่รู้
เห็น เธอเป็นลม มองเห็น นางลมทลาง
สวยสวย
พระองค์แขนขาดหรอเพคะ
หัวขาด
เธอเป็นอะไร อย่างไรแล้วนา ไม่รู้ลมมา จากไหน ไอ้ที่จะล้ม เธอกลับไม่ล้ม ถามหน่อย เป็นลม อะไร
หญิงแกล้งเป็นลมลมทลา